สวัสดีค่ะ จารุพรแหวนประดับนะคะ เจ้าที่บริหารด้านการขายของบริษัท THAI CRANE KITs นะคะ วันนี้นะคะทางบริษัท THAI CRANE KITs เอง อยากจะแนะนำนะคะชนิดของเครนไฟฟ้า คลิปนี้นะคะจะแนะนำตัว gantry crane หรือเรียกว่าเครนสนามขาสูงสองข้างนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าตัวเครนสนามขาสูงสองข้างเนี่ยแบบคานเดี่ยวกับคานคู่นะคะมีรูปร่างแตกต่างกันยังไงและลักษณะการใช้งานเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะและแตกต่างกับเครนชนิดอื่นๆยังไงนะคะ ลักษณะแบบคานเดี่ยวของ gantry crane นะคะก็จะมีความเหมาะสมที่ใช้ติดตั้งบนพื้นนะคะบนพื้นเรียบเลยนะคะอยู่ที่กลางแจ้งหรือว่าอยู่ภายในโรงงานก็ได้นะคะ เครนชนิดนี้นะคะติดตั้งสำหรับโรงงานที่ไม่ได้มีเสาโครงสร้างเพื่อจะรองรับตัวเครนเหนือศีรษะนะคะก็จำเป็นที่จะต้องใช้เป็นเครนสนามตัวนี้ใช้แทนนะคะ โดยเครนสนามตัวนี้นะคะจะเป็นระบบวิ่งยาว โดยวิ่งกับพื้นที่จะควบคุมมอเตอร์ก็คือใช้เป็นระบบไฟฟ้านะคะควบคุม ตัวเครนตัวนี้นะคะก็จะมีลักษณะ คานเดี่ยวความกว้างเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าโดยจะมีความกว้างเริ่มตั้งแต่ 6 เมตรนะคะจนถึง 20 เมตรเป็นมาตรฐาน ส่วนตัวรอกเองนะคะที่จะใช้คู่กับเครนคานเดี่ยวตัวนี้นะคะก็จะเป็นรอกคานเดี่ยวเช่นกันค่ะรอกนะคะก็จะเริ่มต้นรับน้ำหนักได้ที่ 1 ตันนะคะจนถึง 15 ตันเพื่อความปลอดภัยนะคะ ในลักษณะของเครนคานเดี่ยวเป็นแบบ gantry crane นะคะก็จะมีเป็นตามรูปนี้เลยนะคะที่แสดง ก็จะมีเป็นชุดบันไดตรวจซ่อมเครนนะคะแล้วก็จะมีระบบไฟฟ้าตามแนวขวางที่เป็นสายไฟแบนแยกอิสระจากตัวรอกนะคะส่วนระบบไฟฟ้าตามแนวยาวก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะว่าถ้าใช้กลางแจ้งจะต้องใช้เป็นป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าภายในโรงงานเราก็จะใช้เป็นระบบไฟตามแนวยาวมาตรฐานทั่วไปก็คือสายไฟกลมสายไฟแบนหรือว่าเป็นรางไฮโดรลิวหรือว่าเป็นรางไฟฟ้าแบบแบนนั่นเองนะคะ ทีนี้ในส่วนของ เครนคานคู่นะคะของ gantry crane ตัวนี้นะคะก็จะใช้ในลักษณะของที่ ยกให้หนักขึ้นนะคะหรือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่หนักขึ้นนั่นเองก็คือรอกไฟฟ้าคานคู่นะคะเราจะเริ่มใช้ที่ขนาด 5 ตันจนถึง 30 ตันนะคะแล้วก็ความกว้างของตัวคานเครนเองนะคะก็จะกว้างเริ่มที่ 10 เมตรจนถึง 40 เมตรนะคะลักษณะก็จะเป็นตัวคานนะคะอยู่คู่กันแล้วมีรอกวางอยู่ด้านบนนะคะมีชุดบันไดตรวจซ่อมเหมือนกับแบบเครนคานเดี่ยวเลยนะคะและระบบไฟฟ้าตามแนวขวางก็แยกอิสระจากตัวรอกเช่นเดียวกันระบบไฟตามวิ่งยาวนะคะก็วิ่ง ระนาบกับบนพื้นโรงงานเช่นกันนะคะ แตกต่างกันที่ตัวคานเนี่ยมี2 girder เท่านั้นนะคะ ทีนี้ กุ้งจะให้ดูภาพตัวอย่างที่เราติดตั้งให้ลูกค้าไป ค่ะ ดังภาพนี้นะคะก็คือจะเป็นภาพตัวอย่างที่ติดตั้งภายในโรงงาน ตัวนี้จะเป็น 5 ตันกว้าง 6 เมตรนะคะ วิ่งยาวอยู่ที่ 72 เมตรค่ะ ใช้ภายในโรงงานนะคะ ตัวนี้เรียกว่าคานเดี่ยว แล้วตัวนี้นะคะก็คือติดตั้งภายในโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ ที่เรียกว่าเป็น double girder ก็คือคานคู่นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะ เป็นเครนหนัก 20 ตันนะคะ แต่ว่าจะเป็นรอกแม่ลูกก็คือ 20/10 นะคะ ทีนี้วันนี้นะคะที่กุ้งได้มาแนะนำทุกท่านเนี่ยที่ชมคลิปนี้ก็ได้เห็นแล้วนะคะว่า กันดี้ทำไมต้องเลือกเป็น gantry crane ทำไมถึงไม่เลือกเป็นเครนชนิดอื่นๆ นั่นก็กุ้งจะสรุปให้เลยก็คือที่ต้องเลือกชนิดนี้นะคะ ก็คือต้องวิ่งบนพื้นเท่านั้นนะคะ ถึงจะใช้ยกวัตถุได้ แล้วก็ใช้ได้ตามจุดประสงค์ที่ลูกค้าต้องการนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาให้ความรู้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็คลิปต่อๆไปแล้วก็จะมีเครนชนิดอื่นๆ เพื่อมาแนะนำให้ทุกท่าน ได้มีความรู้มากขึ้นนะคะ หากท่านใดนะคะที่ชมคลิปนี้ ต้องการเครนไฟฟ้าหรือต้องการขอคำแนะนำปรึกษากันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บริษัท THAI CRANE KITS นะคะ เบอร์มือถือของจารุพรเองนะคะ เบอร์ 0892053403 ค่ะ หรือติดต่อผ่านทางอีเมลนะคะที่ jp.thaicranekit@gmail.com นะคะ หรือว่าทุกท่านสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของเรานะคะที่ www.thaicranekit.co.th ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปขอแนะนำให้ชมทางผ่าน YouTube ด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ